โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มาสต็อกดินครับพ่วงแล้วก็เอา600ล้อวิ่งทอยครับ โอ้โห ไปแล้วเทไหนลูกพี่ รถก็เยอะครับถอยเทไงเนี่ย ลูกคนละแม่ <laughs> พี่วิ่งมาแต่ไหนน่ะ วิ่งมาแต่ไหนพี่
คนไทยครับ
อ๋อ ต้องยกบังฝุ่นก่อน ถอยฝีมือเหรอวะ ได้ล็อกลูกไหมน่ะ โอ้โหหน้าหล่อจัดเลยครับ จิกก็ เอาดินมาสต็อกครับ พวก6ล้อก็มีครับโอ้ ส่วนโคราชเขาวิ่งกันดุเดือดจริงๆนะ <laughs> โอ้ ลูกยก <laughs> เอา10ล้อมาทอย เอารถพ่วงมาทอยครับแล้วก็6ล้อก็มาวิ่งเลยครับนี่ครับเอา6ล้อมาวิ่ง <laughs> โอ้โหเขาลงทุนจัดเลยครับพี่น้อง น่าจะถอดลูกหรือเปล่า โอ้ ดูท่อไหม ท่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหมันใหญ่จังนิ้ววะ กี่นิ้ววะเนี่ยท่อโคตรใหญ่ ทรงนี้สวยจัดเลยครับ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวพี่
เจ็ดครับ
7 เที่ยว โอ้โหเหมือนง่ายๆเนาะ นี่คล่องแคล่วจัดเลย คล่องจัด เรียบร้อย เสียงถอยเขาน่ารักเนาะ ลูกพี่ เหลืองซื่น มันหล่อจริงๆนะโอ้ผมนี่อย่างชอบเลยได้หัวนี่ไปทำเทรลเลอร์น่าจะหล่อ เอา ติดแล้วเหรอ แจ๋ว โอ้อันนี้เขาค้ำไว้อย่างนี้เลยครับค้ำน็อตไว้เลยครับ ไม่ให้มันตก โอ้ก็จะเทขึ้นต้องขึ้นขึ้นลงลงเหรอ ก็จะเทได้ต้องขึ้นขึ้นลงลง อันนี้เขาถอดบังฝุ่นออกหมดแล้วครับ แจ๋วเลย เดี๋ยวมาดูเขาถอยใส่ลูกครับ ตรงอุ้ยไม่ตรงไม่ตรงเอาไหมพี่ ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่เข้าพี่
บิดนี้ได้ไง
<laughs> ไม่เข้าอ่ะโอ้ยากเหมือนกันครับ เอาใหม่เอาใหม่ ถอยไม่ตรงครับเอ้ยถอยตรงอยู่แต่มันโดนลำโพงแล้วมันบิดอ่ะ เออ แจ๋วเรียบร้อยได้แล้ว โอ้โห กว่าจะได้ พี่รถพ่วงนี้เขาวิ่งเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้กันครับ
อ๋อไม่รู้เหรอ
ครับ
<laughs> โอ้เรียบร้อย ไปลูกพี่ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ